สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะวันนี้เราจะมาประกาศ แป๊บเดียวนะ Grand Final วันที่อาทิตย์นี้ 29 นะครับ เวลาบ่าย 2 เริ่มดูนะครับ ดูครบ 300,000 เตรียมรับไอเทมยกเซิร์ฟนะครับรับชมได้ทาง YouTube เท่านั้น นะครับ พร้อมมีอะไรบ้างนะครับ 1. ท่าเต้นเข้าชาร์จนะครับนะ ก็ ที่อยู่ skin ปืนนะครับ ที่มันมีถือตะบอง2อันนะครับ ก็ 100,000 คนดูเนี่ยจะได้เลยนะครับ 100,000 ประมาณนะครับ 200,000 นะครับ ประมาณ 200,000 แหละ จะได้ชุดฝ่ามือสุดคือชุด ในตำนานนะจริงๆนะครับ 250,000 นะครับ ใต้ skin ปืนนะครับ จะมีการ์ดตัวละครเลเวล 6 กับ บัตรเป็นชื่อ ใครไม่มีรีบสะสมซะ เพราะว่าอย่าเป็นชื่ออย่าเป็นชื่อ บางคนเขาบอกว่าเราบัตรเป็นชื่อลดราคาอย่างนี้นะครับ 300,000 วิว 300,000 คนดูจะได้ 2 skin ปืน อ้าวทำไมมันบอกหรือวะอ่ะผมตีว่า 2 skin ปืนก่อนว่า มี XM8 สงกรานต์นะครับ ซึ่งก็ดีไหม ส่วนใหญ่มีคนนิยมไต่ rank นะฮะแดง Diamond ขึ้นไปเนี่ย นะ หรือ Bioforce M104 ผมว่าถ้าได้ Bioforce ถือว่า โคตรดี ถ้าใครเล่นสาย scout ในโหมด 4v4 เนี่ย Bioforce เป็น skin ปืนที่ตอบโจทย์มาก เพราะอัตราความเร็ว reload 2 เพิ่มมานะครับ ก็มีเท่านี้นะ แล้วก็มาดูกันด้วยนะวันที่ 29 เป็นคนไทย ต้องได้ของฟรีสำหรับวันนี้ลาก่อนครับ